จะเอาฉัน
รายงาน Voucher และคูปอง
จะเอาอะไร
เป็นรายงานที่จะแสดง
แต่งงานใช่ไหม
รายการ Voucher หรือคูปองที่ถูกนำมาใช้
ลองลองเถอะ สุดท้ายเราก็ต้องหย่ากันอยู่ดี ฉันว่าคุณน่ะหย่า
โดยเลือกเวลาที่ต้องการก่อน จากนั้นสร้างรายงาน
เมื่อสิบสามปีก่อน
เราจะพบว่ามี
เราจากกัน
เลขที่ใบกำกับภาษี และวันที่ใดบ้างที่ได้รับส่วนลดตามเลขที่คูปอง
ไม่ไป
ทั้งนี้เราสามารถเลือก
ไปผม
คูปองชนิดใดชนิดหนึ่งขึ้นมาก็ได้
พ่ออยู่คนเดียวแค่นั้น ไม่ใช่แม่เรามีคนเดียว ผมอยากให้ลูกมีพ่อเอง คุณรู้เรื่องของได้ไหม
ถึงแม้เราจะหย่ากัน ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมได้นี่ ทำไมต้องเอาลูกไปด้วย
ระบบจะแสดงเฉพาะ รายการที่มี Voucher หรือคูปองตรงตามสิ่งที่เรากำหนดเอาไว้เท่านั้น
ฉันจะพาอีเคียวกลับบ้าน
ในแต่ละใบกำกับภาษีเรายังสามารถดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อหารายการล่าสุดได้
คุณก็ส่งอินเคียวกับฉันไปอยู่ที่อเมริกาเหมือนเดิม